เจอน้องนกเขามาบ่สบาย พอดีมาหดต้นไม้ มาหดต้นบักหุ่ง ก็เลยถามว่าสงสัยสิบ่สบาย เลยบอกว่าให้ไปอยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่งที่มันปลอดภัยสำหรับเผื่อมีหมามาเจอเนาะพี่น้อง เหลือโตน เนี่ยคือสิบ่สบายล่ะพี่น้องอ่ะ อ้าปากสะวออยู่ โอ้ยโอ้ยบินตก โอ้ยอีหล่าอีหล่า โอ้ยบินตก โอ้ยเนาะลูกเอ้ย โอ้ยแต่เหลือโตนแท้เนาะ ไป หากินไป จั่งใดได้เนาะพี่น้อง สัตว์ร่วมโลก ยายมาเอาน้ำใส่ อันนี้ล่ะ ใส่ต้นไม้ มันสายมื้อนี้มีคนมานวด มีคนมานวดเขา เขาเขียนหนังสือบ่ได้ เขาเขียนอิหยังบ่ได้ เขาสั่น ก็เลยบอกเขาว่าเส้นมัน เส้นมันช็อต ปึ๊ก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 น่ะ เขาสั่น พอดีนวดให้เขาสองเที่ยว เขาว่าเขากิน เขากินข้าวได้แล้วเขาเขียนหนังสือได้ ก็เลยดีใจนำเพิ่นเนาะ อันนี้เราบ่ได้เป็นหมอนวดดอก เราบ่ได้เป็นหมอเส้นหมอเอ็นดอก แต่เราก็จับให้เพิ่นได้ เพราะเรามีผู้ช่วยที่ว่าที่ต้องให้เราจับให้ เราก็เลย อันนี้คือเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเอ้ยฟังไว้ ยายจะเฮ็ดให้แต่ผู้เชื่อว่านั่น ยายจะนวดให้จับให้ แต่คนที่เชื่อ เพราะว่ายายจะบ่มีหยัง อิหยังเลย ก็จับให้เพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นหาย โอ้ดีใจนำเพิ่น เพิ่นก็เลยถามค่าครูค่าคายบ่มีค่าครูค่าคายเพิ่นให้มาเฮ็ด เพิ่นมาให้เป็นสะพานบุญให้คนที่ทรมาน หนึ่งคนที่เจ็บปวดพวกขาพวกนี้ล่ะ เราก็จับให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เราบ่ได้เป็นหมอนวดบ่ได้เป็นหมอดูแล้วก็บ่ได้เป็นหมอเส้นหมอเอ็นอิหยังดอก เป็นอิหยังที่เราต้องจำเป็นต้องเฮ็ด เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมาช่วยคนแล้ว ช่วยโดยที่บ่ต้องกินยา ผู้เพิ่นเชื่อเพิ่นก็หายไปเพิ่นก็บ่ต้องกินยาพี่น้อง แต่โดยมากจะหายส่วนหลายอะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนเพิ่งรู้ว่ายายเฮ็ดให้ได้ บ่แม่นยายเดะเฮ็ดให้นี่ ผู้เพิ่นพาเฮ็ด ก็เลยบอกว่า เพิ่นก็ถามว่ามีครูมีค่าครูค่าหยังบ่ บ่ บ่มี แต่ถ้าจะมีน้ำใจก็คือขอเป็นน้ำ น้ำจะให้จักขวดจะให้เป็นแพ็กก็แล้วแต่ ก็คือน้ำมาไว้ท่าล้างมือ ล้างมือผู้จับให้ ปู่เพิ่นบอกต้องล้างมือตัวเอง เพื่อทำการเชื่อทำการ สิ่งที่เราเฮ็ดให้เขาน่ะมันสิบ่ได้ติดตัวเรา เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็แล้วแต่เพิ่นจะเอามาให้น้ำอะนะ ก็บอกเพิ่นว่าถ้าบ่หายบ่ต้องเอามานะ ถ้าหายแล้วค่อย ถ้าเชื่อแล้วค่อยเอามา ถ้าหาย อันนี้เราก็บ่ได้ไปว่าเราต้องหายนะ ต้องบ่หายจะต้องเอามาให้จั่งซี้ เราก็บ่ได้ว่า ก็คือว่าเราบอกเพิ่นถ้าหายแล้วค่อยเอามา ถ้าบ่หายบ่ต้องเอามา อันนี้ก็คือบักอือเนาะพี่น้อง ขึ้นค้างแล้วพี่น้อง ขึ้นค้างไวไวยายก็บ่ได้บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามันยากอันนั้นอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยากอีหลี ยาก ยากอันนั้นอันนี้ <laughs> จักยากอิหยังแหน่ ยากกับผู้อื่นเพิ่นบ่แม่นว่ายากเวียกเจ้าของ ยากกับผู้อื่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ตาก็บ่ทันเอาไม้มาใส่ให้ ตาต้องเป็นผู้เฮ็ดตรงนี้ หน้าที่ตาเนาะ เนี่ยขึ้นโดเดะแล้วพี่น้อง ที่ปลูกไว้เสริม เสริมข้างนี้ ข้างที่ จากขี้ดิน แล้วเขาก็สิค่อยๆขึ้นไป พี่น้องเราต้องต้องเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เราต้องเก็บสองมื้อสามมื้อเก็บเทื่อนึงพี่น้องบ่ซั้นมันสิพอง ก็บ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้ปลูกหลายดอก แต่ว่ามันก็หลายหน่วยหลายก็เลยต้อง ต้องขาย ขายเป็นค่าน้ำเนาะ ขายเป็นค่าน้ำเป็นนำแหน่ ได้ก็ได้กินอิ่มก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่แหละ มันแดดเด้พี่น้อง แดดแล้ว แต่ว่ายายก็ถ่ายให้เบิ่งอยากให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เนี่ยตาเพิ่นเอามาเริ่มมาใส่แหน่นิดหน่อยแล้วข้างนี้ บักนาวก็เริ่มเป็นดอกปะละปะลายพี่น้อง เป็นดอกปะละปะลายให้ แต่ว่าบักอือนี่แหละ เพิ่นมักย้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ เพิ่นมักย้องอีหลี เพิ่นมักย้องอีหลีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ดอกมัน เพิ่นมักย้องพี่น้อง ดอกเพิ่นสิงามอีหลี เพิ่นสิขึ้นค้างหมดแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะพู้นน่ะ สองสามมื้อที่บ่ได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ยาก ยากอันนั้นอันนี้ เป็นทุกข้อเด้พี่น้อง เบิ่งที่เพิ่นมักย้องเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นอีหลีเด้เพี้ย พู้นน่ะ ถ้าเบิ่งมันสิติดบ่พี่น้อง มันสิเพิ่นสิติดให้บ่ แต่ว่าหน่วยข้างล่างนี่ก็คือสิเป็นสีคือๆแน่แล้วล่ะ หน่วย หน่วยนี้นะพี่น้อง หน่วยหน่วยหน่วยอยู่ในเหง้ามันเนี่ย เป็นสีคือๆแต่เป็นสีเขียวๆ ถ้าถ้าเขาบ่ติดนี่สิเบิ่งง่ายพี่น้อง ดอกขวนสิเป็นเหลืองๆ ขวนเขาสิเป็นเหลืองๆเนาะพี่น้อง อันนี้ พุ่นน่ะ ดอกเขาอะ อีหลีเด้อพี่น้อง ว่าสิว่าจั่งใดเนาะ เบิ่งติล่ะ สิหาว่ายายนั่น อีหลีเป็นลูกขอเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย นี่น้อยนี่แน่ เอา ลงไปซั่นดอก ลุย เนี่ย เนี่ย ดูติเนี่ย เนี่ย แต่ขี้ดินพี้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าบ่เป็น ขี้ดิน อ่ะ พุ่มนี้แฮ่งเป็นไห้บัดนี้ เสินหน้าเสินตา เนี่ย เสินหน้าเสินตาเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่งแหน่ ยายสิว่าจั่งใด เดี๋ยวมาหาว่ายายนั่นบ่ได้พุ่นน่ะ กำลังขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันโดนดอก อีกอาทิตย์หนึ่ง คงสิพึดเลยอะ เนาะพี่น้องเนาะ คงสิพึดเลยอะ โอ้ย จะแม่นคักแม่นแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ ยายสะออนคักแน่ โอ้ย เอา ว่าซั่นแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แดด ยายสิเข้าฮ่มบัดนี้ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า สิได้บุญนำกันจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า